สวัสดีครับผมนายนครินทร์ จิตรกลางผู้จัดการโชว์รูมหนองบัวลำภูนะฮะวันนี้ ขออนุญาตเล่าความประทับใจในแบรนด์นิสสันให้กับ คุณลูกค้าและทีมงานนิสสันทั่วประเทศได้รับฟัง ในสมัยยังเป็นวัยรุ่นตอนเด็กนะฮะ ในหมู่บ้านของเรานี่มีทีวีขาวดำอยู่เครื่องเดียวฮะทั้งหมู่บ้านนะฮะต้องเดินทางมุ่งหน้ามาดู ในการโฆษณามีหนึ่งคลิปนะฮะในการโฆษณาในสมัยยังเป็นวัยเด็กอยู่นะฮะ โฆษณาว่า ดัตสันช้างเหยียบแข็งแกร่งแรงเหมือนช้าง ผมเห็นรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาแล้วมีช้างอยู่บนกระบะ จึงมีความสงสัยอยู่ว่า รถกระบะหนึ่งคันทำไมต้องแข็งแกร่งแรงเหมือนช้างยังเป็นเรื่องคาใจอันที่หนึ่งนะ หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปเรียนต่อในระดับจังหวัด ซึ่งก็ได้เดินผ่านไปยังบริษัทนิสสันแห่งหนึ่งเห็นการต้อนรับ ของที่ปรึกษาการขาย ที่อยู่ในบริษัทนิสสันก็เกิดความประทับใจดูแล้ว การต้อนรับเป็นกันเองแล้วก็ เหมือนดุจญาติพี่น้อง และต่อมาญาติผมก็ได้ซื้อรถนิสสัน ได้พากันนำรถคันดังกล่าวไปเข้าศูนย์บริการ เมื่อเข้าไปยังศูนย์บริการก็เห็นการต้อนรับของ ทีมศูนย์บริการนะฮะต้อนรับด้วยความประทับใจอีกรอบที่สอง โดยการต้อนรับและแนะนำ การซ่อมรถแต่ละอย่างก็เกิดความประทับใจ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อได้ดูการ บริการด้านศูนย์บริการแล้วญาติผมก็ได้เดินทางไปด้านหน้าของโชว์รูม ปรากฏว่าฝ่ายขายนะฝ่ายขายก็ต้อนรับด้วยความประทับใจแต่งตัวดูสภาพเรียบร้อยดี น่าเชื่อถือพูดจาไพเราะต้อนรับเหมือนญาติพี่น้องเช่นกัน จึงเกิดความประทับใจในรอบที่สอง หลังจากเรียนจบ ก็ได้ไปสมัครงานที่นิสสันแห่งหนึ่งนะฮะ และปรากฏว่าได้เข้ามาสังกัดเป็นที่ปรึกษาการขายในยุคนั้น ก็มีการอบรมที่ปรึกษาการขายและขายรถนิสสันเรื่อยมา จากจะขอเล่าถึงนิสสันที่ประทับใจในแบรนด์ของเขานะฮะที่เข้ามาอยู่ในนิสสันนี้ เขาจะพัฒนาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคัสซีช่วงล่างระบบความปลอดภัย จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะซึ่งผม เชื่อเหลือเกินว่าลูกค้าที่ซื้อรถนิสสันทุกท่านจะต้อง หลงไหลในตัวนิสสันถ้าได้รู้ว่านิสสันพัฒนาได้ถึงขนาดนี้ในด้านเทคโนโลยีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะฮะ ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าด้านหลังนะฮะ หรือการลงเนินนะฮะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะของนิสสันนำโลกอนาคตมาไว้ปัจจุบัน ถือว่าเป็นอย่างยอดเยี่ยมอยากจะเล่าสู่ให้กับคุณลูกค้าได้รับฟังนะฮะท่านใดที่อยากจะซื้อรถอย่าเพิ่งตัดสินใจนะฮะ มาชมรถที่โชว์รูมนิสสัน มาดูตัวจริงนะฮะมาดูว่า ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะทั้งหลายนี้ ดีจริงหรือเปล่านะเหมือนกับท่านขับรถไปนี่มีบริการติดตัวท่านไปตลอดเวลา ถือว่าความปลอดภัยนี่นิสสันของเราเนี่ยมอบให้กับลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนฮะ ส่วนการติดต่อนะฮะติดต่อผ่านผมก็จะมีเพจมอสนิสสันป้ายแดง แล้วก็นิสสันหนองบัวลำภูนะฮะ ก็เล่าสู่ให้กับ ลูกค้าและทีมงานนิสสันทั่วประเทศได้รับฟังโดยสังเขปเพียงเท่านี้นะฮะ เบอร์โทรของผมนะฮะศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า ห้ากราบขอบคุณและสวัสดีครับ